สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อพี่น้องเนาะ เพลแล้วยังบ่ได้ฮอดไฮ่นาอยู่ สิมาหลกหญ้าพี่น้อง หอบเครื่องมาลุงพุงเผา แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีดีเนาะ เบิ่งเด้อ จับก่อน มื้อนี้นะบรรยากาศดีเนาะ ครึ้มๆ แล้วก็มีลมมาเรื่อยๆ บรรยากาศเป็นตานอนเว็น <laughs> แต่ว่านอนบ่ได้ดอกเนาะ งานหลักก็คือเฮ็ดนา ฮองลงมาก็คือเลี้ยงงัวเนาะ ลงมาอีก ฮองลงไปอีกก็คือหลกหญ้าพี่น้อง เฮ็ดนาก็ต้องหลกหญ้าเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เฮาดำนาแล้วนะ หญ้ามันสิขึ้นมาเด้ มื้อนี้สิพาทุกคนมาหลกหญ้าเด้อจ้ะ ข้าวนะกำลังเขียวนี่แหละ มาหลกบ่อนไฮ่ที่ดำก่อนเนาะ อีพ่อลงมาก่อนเลยแหละ ลูกสาวนะเพลกับพุ้นแหละ ลูกสาวหล่ามันก็จังสิแหละ <laughs> ยังหลายไฮ่อยู่เพาะ แถวว่ามันมีแต่เขตแถวนี้ลงไปจนสุดพุ้นบ่ มีแต่ไฮ่ทางพุ้น สามสี่ไฮ่ว่าซั่น แต่ว่ามันก็หลายอยู่ หากบ่ได้หลายคือขนาดปีที่แล้วเนาะ หญ้าหนวดปลาดุกน่ะ พี่น้องรู้จักบ่ บรรยากาศลมลม บ้านสวรรค์เอิ้นหญ้าหนวดปลาดุก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางอื่นน่ะสิเอิ้นคือกันบ่เนาะ โอ้ บ่พากันถือน้ำลงมาติ เฮาเอามา เฮาเอานี่ลงมาฝาก พอมากินอันนี้ อันนี้เย็นๆ มันเป็นขนมปังกับไอติมเนาะ ไอศครีม อันนี้แซ่บ ฮะ ชิ้นละ 10 บาท อีแม่เราขึ้นแล้ว เพราะว่าอีแม่มาก้มบ่ได้มันปวด ปวดบ่อนแก้มหั้นนะ อย่าคือปวดฟันนี่ซุมเจ้า เนาะ จักไปกวดแล้วก็บ่มีอีหยังท้อเด้ นี่แหละเนาะ สาเหตุบ่อนสวรรค์งึดก็คือ ไปตรวจแล้วมันบ่พ้อ ทุกคนเลยบอกว่า มันบ่พ้อก็ดีแล้ว บ่เป็นหยัง ก็คือลาภอันประเสริฐ มันบ่แม่นแบบนั้นพี่น้อง บ่มีลาภอันประเสริฐน่ะมันดีเนาะ สาเหตุที่มันบ่พ้อแล้วมันอุกใจก็ย้อนว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าสิปัวแนวใดนี่แหละ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังแล้วอีแม่ลาวบ่ได้เซาเจ็บนั่นน่ะเนาะ เพราะว่าก็ยังเจ็บคือเก่า
ก้มก็เจ็บ
ลมวอยๆ ข้าวพัดวอยๆ แล้วได้ยินบ่เสียงใบข้าวซอดแซดซอดแซดอยู่ เป็นของน้าบ่าวในโนนกกกระเดานั่นพ่อ มันติดกันบ่ มันเป็นนำดำช่วงแดดเฮาว่า มันแดดเด้ พอตอนนั้นมันตายหาดแดด ช่วงเฮาสูบน้ำดำอันโนนกกกระเดานะพี่น้อง จื่อบ่ ที่แดดๆ นะ จนอยากลวก แล้วบัดทีนี้ข้าวมันขึ้นมา มันก็บ่งาม มันเป็นแบบอยากเป็นผากเป็นหยัง เพิ่นว่า คือกันกับแม่น คันแม่นคนอันผักปลูกใส่แดดก็สิหาดแดดหั้นนะ โอ้ย หาตังค์บ่ได้ ข้าวนาก็งามพอสมควรอยู่เด้ แถวดำก่อนก็สมดำก่อนอยู่เนาะพ่อ
เป็นบงทำไม
จะเป็นบงห้ามใบขาวๆ ก็เจ้าแกะแจะได้เห็นบ่
แดดก็ยังคือ แดด
บรรยากาศดีพี่น้อง ครึ้มๆ แนมไปทางใดกะหมอก พายุเข้าจักมื้อนี่พ่อ แต่มันมีเมฆมาซื่อๆ เนาะ มันบ่ฮอดเฮาติ พ่อลงมาลกก่อนสวรรค์อีก เดี๋ยวเป็นไฮ่ ลกอีกไฮ่ทางหน้านี่ก็คือ นึ่งอะ ยังมันอยู่ในไสบ่อยากหา มาลกหญ้าเด้อจ้า เฮ็ดแล้วก็ต้องคั่วเอาเด้พี่น้อง ซั่นบ่ได้กินเด้ เฮ็ดอิหยังก็คั่วอันนั้น ออกแต่สวนเสียหญ้าอ้อยแล้วก็ลงมาลกหญ้าข้าวบัดนี้ ก้มลงเพิ่นคือเป็นใบ ผักอันเนี้ยเบิ่งติฮากมันนะ ต้นอยู่คันนานะ ฮากลงนั่นลอยกลางไฮ่นา ผักปอด นี่ อันนี้นะ บ้านสวรรค์เอิ้นหญ้าหนวดปลาดุกเนาะ บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเอิ้นจั่งใด ดึงจนหัวด้วนพุ้นละจ้า เห็นบ่ หญ้าพวกน้อยๆ แน่ๆ มันนี่มันขึ้น ก็มาหลกออก คันซั่นมันก็สิมาญาดกินอาหารข้าวเบิดเนาะ เฮาหว่านปุ๋ยลงมาจั่งซี้ นี่แหละผักกะแยงก็เกิดตามไฮ่นา หลกถิ่มอยู่เพาะ มาเด้อ หลกหญ้าเด้อจ้ะ คันซั่นแล้วมันก็ข้าวก็บ่พอสิงามดอกเนาะ มือเดียวนี่แหละ ถุงมือก็บ่ใส่ ใส่มือสดๆ โลดจ้ะ อันนี้แหละ วิธีหลกหญ้า นี่เห็นบ่ ต้นผักปอดนี่ ปู้ ฮากมันนี่ยาวกะดอกกะเดี้ยเลยเนี่ย ต้นอยู่คันไถนานะ ฮากอยู่กลางไถนา มันลงมากินปุ๋ยนะ ระวังใบเข้าทางตาเด้อซุมเจ้า <laughs> เด้ผัก อันนี้ผักตบ ทั่วไฮ่ คนละข้างกับอีพ่อ จักหน่อยผัดสิว่าเป็นหยังคือบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า มันจั่งบ่ต้องมานั่งหลก เป็นหยังคือบ่ใส่พ่อ เออ เนาะ จักแถวบ้านซอนเขาเจ้าบ่ค่อยใส่ยาเด้พี่น้องเนาะ เอาตามความเป็นจริง ใส่อยู่มันก็สิส่วนน้อยอะ คันใส่ตามนาวองนาหว่านที่ไปเฮ็ดนาโคกนาหยังก็เห็นเขาเจ้าก็ คือแบบบ่ค่อยใส่เลยอะ ใส่มันก็ส่วนน้อยแบบซอนเว้าหั้นแหละเนาะ หลกเอา ผัดว่ามันบ่ได้พอเมื่อยพอหมอยหยัง ผัดสิว่า
ยาฆ่าหญ้ามันแฮง
พวกสัตว์หยังนี่มันตายเบิดบ่
กบเขียดอยู่บ่ได้นะ อยู่แล้วก็บอกตายเบิด
บัดนี้เฮาพัดยังต้องอาศัยกินเด้ ไผว่า ปูปลานาน้ำ พัดเฮาก็ต้องกินเด้พี่น้อง
แม่น
เออ เฮาพัดยังสิได้กิน ยังได้หาอยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เพราะฉะนั้นแหละ ส่วนหลายเขาเลยหลกเอาเนาะ นี่แหละ ทั่วไฮ่ กะเวียกบ่มีเวียกเนาะ อยู่ในช่วงว่างๆ ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง คันใส่ยาไปเบิดพัดมันสิสบายโพดพัดว่า <laughs> เดี๋ยวเบิ่งอีพ่อหลกเด้อ ซอนสิไปหลกทางหลังเนาะ เปลี่ยนคนละข้างกัน เจ้าเบิ่งติ ได้อุ้มหนึ่งจูบหนึ่งพอดีเลย มันเป็นใบแลบๆ นะเนาะ เบิ่งอย่างหนึ่งนี่จะคือคล้ายกันเลยกับกอข้าวนี่ แต่ความจริงมันเป็นหญ้าเด้ อันนี้นะข้าว อันนี้นะหญ้า เอามุมนี้ก็ได้ นี่ ผู้ ฮากเลิกคือกัน เบิ่งแหน่ มันมาญาดกินอาหารข้าวนะ สิบ่ให้หลกออกได้จั่งใดซุมเจ้าเนาะ ข้าวก็เลยบ่ได้ใหญ่ ขนาดอยู่ในช่วงที่กำลังแตกกงแตกกอเด้เนี่ย หลกด้วยมือเปล่าๆ นี่แหละจ้ะ เห็นบ่ มันก็มักญาดมักซีงแท้ๆ นี่ ผักตบอันนี้ก็มี เหง้ามันขาดนี่เฉพาะ ผู้ ลม ลมพี่น้อง บรรยากาศแบบฝนกำลังลงปล่อยๆ ตอนนี้ กอหญ้านะใหญ่กว่ากอข้าวอีกเฮ้ย ส่ำนี่ยังว่าบ่หลาย ปีหว่างหั้นน่ะหลาย หลายผัดเป็นหญ้าที่แบบว่า มันกำลังซอๆ ตอนนั้นมันหลกยากนะ เพราะหลกแล้วต้องหลกอีกหั้นนะ เจ้าเบิ่ง
มันบ่มีหยังปลาดุกน้อย
มันเสมอกัน มันใหญ่ส่ำข้าว เบิ่งแหน่ เบิ่งมันมาหุ้มกินอาหารในหญ้านะ บ่จักผักปอดนี่เบิ่ง กอหญ้าเบิ่งในสามสี่กอ กอข้าวจะบ่ได้แตกหน่อต่อแหนงพี่น้อง ข้าวแล้วบ่แพ้หญ้า
กินเบิดปุ๋ย
เห็นบ่ เดี๋ยวสิหลกออกให้เบิ่ง กอข้าวนะมีอยู่สามต้น <laughs> กอหญ้าเด้ผู้ มันหาแตกกอสิเว้า นี่ ออกไปซะเถอะน้อง อย่ามาแย่งอาหารฉันเลย
บ่ต้นมาก็บ่เมื่อยมื้อนี้
แตกเป็น 10 เฮ้ย มึงเนี่ยผู้ ปอด นี่ มึงในลำเขานั่นแหละสามลำ หญ้าหุ้มมันจนบ่เห็น มึงเนี่ย หลกบ่อนเดียวเหงาเดียว ผู้ เต็มกำ โอ้ย แล้วก็แกงขึ้นไปไว้อยู่คันไถนา เห็นบ่ รับทราบอยู่ โอ้ บ่วิดซ้ำ มันตั้งโพดนี่ฮะ นะ มันน่ะออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์ไวไวหญ้านะ แล้วก็งามกว่าข้าวเป็นเท่าใดเท่า เฮ้ย เบิ่งแน่ผู้ ออกลูกออกเต้าได้สามสี่กอ ข้าวนะกอเดียวก็ยังบ่ได้ออก มาหลกหญ้าซอยแหน่พี่น้อง สิต้มไก่สู่กินฟรีดอกเนาะ สิลาบเป็ดพร้อม เป็ดสวรรค์หลายๆ เพียงแต่ทุกคนมาหลก ทุกคนก็จะได้กินข้าวฟรี ได้กินลาบเป็ดฟรีค่ะ <laughs> ออนซอนกอเจ้าเด้ คันได้ข้าวส่ำนี่คือสิคักนะ แปนจังป้างบัดนี้ เบิ่ง หลกถิ่มขึ้นคัน หลกถิ่มขึ้นคัน กับปะให้มันนอนอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ บ่ได้เอาเมือให้งัวกินเด้ มันบ่กิน นี่เด้ หลกแล้วก็โยนเป๊ะขึ้นมาไว้อยู่คันไถนา งัวมันก็บ่กินพี่น้อง คันตัดให้นะมันกินอยู่ แต่ว่าคันอันมันติดขี้ดินแนวนี้มันเลือกเด้อ มันก็สะอาดจ้า มันบ่ได้กินหญ้าที่มันติดฮากขี้ดินขึ้นมาแบบเฮาหลกนี่บ่กินเนาะ คันเอาไปล้างน้ำให้สะอาดสะอาดแล้วมันกิน <laughs> มันบ่ได้ซ้ำหนึ่ง โอเคจ้า สิไปเอาหลกหญ้าให้มันแล้วก่อน เพื่อแล้วนี่นะเที่ยงพุ้นเด้ ตอนนี้มัน 11 โมงแล้วก็เนาะ แต่ว่ามันก็ไคอยู่ แต่ของเจ้าของมันอยากแล้วยามใดก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ เมื่อยแล้วก็ขึ้นไปเซา เดี๋ยวมาฮอดนี้สวรรค์สิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะเนาะ ไปแล้ว สบายดี
พี่น้อง
หาหลกหญ้าให้มันแล้วก่อน พู้นแหละ ประมาณว่าสิพามาหลกหญ้าอีกประมาณมื้อสองมื้อพู้นจักเนาะพ่อ เพราะมันบ่แล้วง่ายเด้ หลกสองคน